สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราพามาที่วัดป่าเลไลยวรวิหารนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เป็นพระอารามหลวงแห่งแรกในจังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะคะ ปัจจุบันเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนนมาลัยแมน ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วัดป่าเลไลยวรวิหารนะคะ สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างสมัยอู่ทองเป็นราชธานีนะคะ เป็นวัดที่เก่าแก่นะคะ สันนิษฐานว่ามีอายุ หนึ่งพันสองร้อย ปีแล้วนะคะ เพราะมีพระพุทธรูปปางประธานปฐมเทศนาแบบธราวดีนะคะ สร้างไว้กลางแจ้งนะคะ ภายหลังมาบูรณะซ่อมแซมนะคะ และเปลี่ยนแปลงเป็นปางป่าเลไลนะคะ ดังที่เห็นในปัจจุบันนี้นะคะ ในองค์หลวงพ่อโตนะคะ มีพระบรมธาตุของพระพุทธเจ้า สามสิบหก องค์เลยนะคะระฆังนี้เป็นระฆังเก่าแก่นะคะ จะเขียนวิธีการตีขอพรไว้อย่างชัดเจนนะคะ ยังไงอ่านก่อนนะจ๊ะ วัดป่าเลไลมีความเกี่ยวข้องกับวรรณคดีอันลือชื่อของท่านสุนทรภู่นะคะ คือการขับเสภาขุนช้างขุนแผนนิราศเมืองสุพรรณนะคะ วิหารหลวงพ่อดำนะคะ จะอยู่หลังอุโบสถนะคะ อย่าลืมเข้ามากราบสักการะกันนะจ๊ะจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องราวของขุนช้างขุนแผนตั้งแต่เริ่มเรื่องจนถึงตอนสุดท้ายเลยนะคะ เป็นภาพที่สวยงามและได้ความรู้มากๆเลยค่ะและนี่คือโบสถ์ใหม่นะคะ ที่กำลังสร้างอยู่นะคะ แต่ก็คือเข้ามากราบไหว้ได้แล้วนะคะ พระพุทธศากยมุนีศรีสุพรรณภูมิ หลวงพ่ออู่ทองนะคะถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วต้องมีความวิจิตรสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความโอ่อ่างหลังใหญ่มากเลยนะคะ สูงโปร่งสวยค่ะ ดูสะอาดตามากเลยค่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโบสถ์โบสถ์ใหม่นะคะกำลังสร้างกำลังทำอยู่เลยนะคะ มีถวายสังฆทานมีปิดทองพระท่านนะคะ คือเข้ามากราบไหว้ได้นะคะ โบสถ์ตรงนี้ก็จะปิดไวไปกว่าโบสถ์หลังเก่านะคะ โบสถ์หลังใหม่ เพราะว่ายังไม่เสร็จดีนะคะ
ตอนที่หนึ่งมานะคะคือช่วงเย็นแล้วหนึ่งมาธุระที่สุพรรณเนาะแล้วก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่ใครมาสุพรรณก็ต้องแวะไหว้วัดป่าเลไลยก์นะคะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นเรือนขุนช้างเรือนไทยแบบโบราณนะคะ สร้างด้วยไม้สักหลังใหญ่กว้างขวางนะคะ ตามแบบเรือนขุนช้างในวรรณคดีเลยนะคะ ที่นี่นะคะจะมีรูปปั้นของนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในยุคสมัยก่อนนะคะ อย่างที่บอกนะคะหนึ่งมาเย็นแล้วนะคะ ที่นี่ก็จะปิดแล้วนะคะ ซึ่งในนี้นะคะแต่ละห้องจะมีภาพบรรยายเล่าเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะ มีการจัดแสดงเครื่องใช้ต่างๆในสมัยก่อนนะคะ ซึ่งก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้พาเข้าไปชมนะจ๊ะ เกาะรั้วดูไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วจะพาไปที่ไหนอีกกดติดตามกด subscribe ไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย